เขาบอกว่าเวกเตอร์ u เนี่ยขนาดสี่หน่วย แล้วก็เวกเตอร์ u เนี่ยตั้งฉากกับเวกเตอร์ w ซึ่งก็คือ หนึ่ง i หนึ่ง j k ไม่มีก็คือศูนย์โจทย์ถามว่า a กำลังสี่บวก b กำลังสี่ได้อะไรโอ้โคตรง่ายเลย เพราะว่า keyword มันเป็น keyword ที่ใช้บ่อยมาก ตั้งฉาก ตั้งฉากกันความชันคูณกันได้ลบหนึ่งไอ้นั่นมันใช้กับภาคตัดกรวยหรือกราฟ ซึ่งก็เป็นสองมิติด้วย แต่ไอ้นี่เป็นสามมิติมีเวกเตอร์แกน z ด้วยมีค่า z ด้วย สิ่งที่น้องควรท่องควรจำนะครับ ก็คือเวลาเจอตั้งฉากความชันคูณกันได้ลบหนึ่งอ่ะใช่ แต่น้องอย่าลืมว่าถ้า dot กันนะต้องได้ศูนย์ในเรื่องเวกเตอร์ ส่วนส่วนขนาดเนี่ยความชันมันต้องเท่ากัน แต่แต่ถ้าเรื่องเวกเตอร์เนี่ยก็คือ cross กันได้เวกเตอร์ศูนย์นะหรือหรือเวกเตอร์หนึ่งต้องเขียนในรูปข้างที่คูณอีกเวกเตอร์หนึ่งได้ อันนี้คือเซลล์สมองที่ทุกครั้งที่น้องเจอคำนี้ในข้อสอบเลขม.ปลายไอ้ตั้งฉากกันความชันคูณกันได้ลบหนึ่งเนี่ยมันก็ยกเว้นเส้นแบบนี้ เส้นแบบนี้ตั้งฉากกันแต่ความชันไม่ได้คูณกันได้ลบหนึ่งหรือตั้งฉากกัน dot กันได้ศูนย์ก็ต้องไม่นับเวกเตอร์ศูนย์ดังนั้นไอ้ไอ้ข้อความที่เขียนอยู่บนกระดานเนี่ยมันเป็นข้อความที่ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีข้อยกเว้นที่พิเศษคือส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้โอเคนะอย่างเวกเตอร์ศูนย์ก็ dot ได้ศูนย์ใช่ไหมแต่เวกเตอร์ศูนย์มันจะไปตั้งฉากกับใครได้นะหมายถึงว่าอันนี้ต้องไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์หรือไอ้ขนานกันความชันเท่ากันตั้งฉากกันความชันคูณกันได้ลบหนึ่งก็ต้องยกเว้นเส้นลักษณะมีแนวตั้งเส้นลักษณะมีแนวตั้งเนี่ยขนานกันก็จริงอย่างเงี้ยความชันก็ไม่รู้ว่าเท่ากันไหมเพราะมันหาค่าไม่ได้ทั้งคู่คืออันนี้คือโดยส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อสอบหรือข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เสมอไปนะฮะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเข้าเรื่องเลยก็ก็แค่อ้างว่า dot กันได้ศูนย์ตั้งฉากกันก็ dot กันได้ศูนย์ dot เวกเตอร์นี่ง่ายกว่า cross เวกเตอร์ด้วยซ้ำเพราะว่า dot เวกเตอร์ก็คือเอาค่า x คูณค่า x บวกค่า y คูณค่า y บวกค่า z คูณค่า z ดังนั้นคุณก็ได้ว่า a บวก b เท่ากับศูนย์เป็นสมการที่หนึ่งเพราะว่าไอ้ตัวนี้ลบสองคูณศูนย์ก็ศูนย์ไปขนาดเวกเตอร์ u คือสี่ขนาดเวกเตอร์ u ก็คือขนาดตัวนี้ก็ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองบวกลบสองกำลังสองขนาดมันแล้วก็ต้องได้สี่ a บวก b เท่าศูนย์ครับขอโทษครับอันอันนี้คุณยกกำลังสองแล้วก็คุณย้ายลบสองกำลังสองซึ่งได้สี่ไปด้วยนะครับสี่กำลังสองได้สิบหกนะครับเพราะนั้นคุณก็ได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองได้สิบหกลบสี่ก็คือสิบสองนะครับถ้าพูดในแง่ภาคตัดกรวยข้อนี้คุณกำลังเจอกราฟวงกลมกราฟเส้นตรงตัดกัน เราได้สมการ a บวก b เท่ากับศูนย์จากการ dot เราได้ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับสิบสองจากสูตรขนาดจริงๆถ้าเรามองว่า a คือ x b คือ y นี่คือกราฟเส้นตรงตัดกับกราฟวงกลมก็คือนะเส้นตรง x บวก y เท่ากับศูนย์หรือ y เท่ากับลบ x ตัดกับวงกลม x กำลังสองบวก y สองเท่ากับสิบสองเนี่ยพูดให้น้องทวนความรู้เล่นๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ นะแต่ถ้าเกิดเราจะหาแค่คำตอบเราไม่สนใจอะไรมากเราก็แทนตัวนี้เข้าไปว่า a เท่ากับลบ b ดังนั้นก็ลบ b กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับสิบสองหรือ สอง b กำลังสองเท่ากับสิบสอง b กำลังสองเท่ากับหกแล้วก็ a กำลังสองก็เท่ากับหกด้วยเพราะว่า a กับ b เป็นลบซึ่งกันและกันกำลังสองมันเท่ากัน a กับ b เป็นลบซึ่งกันและกันกำลังสองมันเท่ากันถ้าดูจากกราฟก็จะเห็นว่า a เดียวก็คือรูทหก b ก็ต้องเป็นลบรูทหกแล้วก็จุดนี้ก็เป็นกลับกันก็คือลบรูทหกกับหกถ้าจะว่าไปแล้วนะ อันนี้ก็เลิศมากก็ถาม a กำลังสี่บวก b กำลังสี่นะฮะ a กำลังสี่บวก b กำลังสี่ก็คือ a กำลังสองยกกำลังสองบวก b กำลังสองยกกำลังสอง ก็คือ a กำลังสองได้หกนะครับข้อนี้ก็ตอบเจ็ดสิบสองนะครับ สามสิบหกบวกสามสิบหก คำตอบก็คือช้อยแรก a กับ b เป็นลบซึ่งกันและกันกำลังเลขคู่มันก็ต้องเท่ากันนะครับดังนั้นถ้า a ไอ้ถ้า b กำลังสองได้หก a กำลังสองก็ต้องได้หกเพราะ a กับ b เป็นลบซึ่งกันและกันได้ยกกำลังคู่มันต้องเท่ากันนะครับ